นี่ไง นี่แม่โทมัสกินข้าวกับหลานนะทุกคนฝนตกวันนี้ ฝนตก <laughs> กินข้าวกับหลาน หลานซื้ออาหารให้แม่โทมัสกินนะ เจียม พูดไม่ได้แต่ก็สนใจ นะ ปลาทูทอดนะทุกคนปลาทูเค็ม ซื้อมาตลาดเมืองแก้ว สำเร็จนะ แล้วก็ปลาทู น้ำพริกปลาทูเนี่ยแม่โทมัสยังไม่ได้แกะ แม่โทมัสสั่งให้เขาเอาน้ำพริกปลาทูมาแล้วแม่โทมัสก็หุงข้าวนะทุกคนดู หลานบอกไปเดินไหมไปเดินไหมไม่ไป ฝนตกมันแฉะ เลยให้เขาไปซื้อ เนี่ยอันนี้คือแกงส้มนะทุกคน แกงส้ม เป๊ะสะปลาดุกอะไรเนี่ยใช่ปะปลาช่อนขอไปทุกคน อันนี้ เนื้อย่างจิ้มจุ่ม หลาน <laughs> ไม่รู้วันนี้สงสัยมีซัวทุกคน มากินกันกับแม่โทมัส โอเคขอบคุณค่ะ เอาเปิดกล้องด้วยสวัสดี อือฮึ แม่โทมัสหลานเจียมวันนี้ทำงานตั้งแต่ <laughs> ตัดหญ้าครึ่งวันนะทุกคน <laughs> ฝนตกหยุด โอเคแล้วเรามากินกันนะทุกคนนะ แม่โทมัสไปเอาขากล้องก่อนทุกคน บ้านแม่โทมัส เนี่ย ฝนตก ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดอยู่ <laughs> เสียงกบเสียงเขียดอ๊อบแอบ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  ข้างหลังนี่ก็เป็น ไอ้นี่นะทุกคน หญ้ายังไม่ได้ตัดเดี๋ยวแม่โทมัสให้หลานไปตัด ฝนตกอะมันทำอะไรไม่ได้นะทุกคน กลัวฟ้าผ่าหลาน กินเลย โทรหาสาวที่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวแม่ต้องไปเอาขาตั้งกล้องก่อน โชว์หน่อยสิเจียม อืม อืม อร่อย แม่ต้องไปเอาขาตั้งกล้องแล้วทุกคนจะได้มากิน กับหลาน แม่โทมัส แม่โทมัสหุงข้าวเอง อ้วน กินน้ำพริกกะปิทุกคน หลานก็ซื้อข้าวมาด้วยไรเบอรี่ นะจับกล้องนะโจไม่เป็นไร อายป่ะถ้าอายนั่งตัวนั้น
ไม่อาย ไม่ได้ซื้ออันนี้มาอะไรวะ แกงเขียวหวาน
ไม่เป็นไรไอ้นี่ของเมื่อวานเมื่อจะ
เพราะว่า
ที่โจซื้อไว้น่ะแล้วขนมจีนที่ว่าน้าซื้อที่นั่นก็เลยเสียดาย
ไอ้นี่มาเข้ามาได้ไงเนี่ย
เข้ามาอย่างนี้แหละ กลางวันไม่อยู่นะเวลานี้เข้ามา ไม่ดีนะออกไปนะ อร่อยไหม โอ้โหทำไมแม่โทมัสอ้วนอย่างนี้ทุกคน เลยข้าวเบอรี่
เอาเลยนะ
ไม่เป็นไรเนี่ยนี่ไอหุง
มันแก้เมื่อย
ก็มันจะอ้วนไง
แก้เมื่อยได้นะ
ใช่นะอ้วนกินข้าวไม่ไอ้นี่ก็ข้าวหอมมะลิหุง ข้าวแล้วมันก็จะเสียไง อ้วน <laughs> สวัสดีแล้วว่าทักทายแล้วยัง น้าอยากกินอย่างเงี้ย
เนี่ย ก็นี่ไงบ้านๆกับข้าวบ้านๆไง
ก็ใช่ถ้าจะกินแบบไอ้นี่มันไม่ เดี๋ยวมันก็มันกินแบบกับข้าวแบบแค่แบบหรูๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่อยู่ท้องน้าน่ะ เข้าใจเนาะอยากกิน ข้าวไรเบอรี่ เอาปะ กินเป็นไหม ฝนตกเยอะเลยในตลาดเมืองแก้ว
เยอะคนน้อย
ได้มองบ้านป้าแดงป่ะเป็นไงบ้าง
ก็ลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะ เขาคงไม่มีเวลาเข้ามา ป้านิดยังนั่งอยู่ตรงนั้นไหมที่เดินเข้ามา
อืมเข้าบ้านไปแล้วเอาต้มจืดให้เขาไปแล้ว เขากินข้าวบอกเขากินข้าวไปแล้วไม่รอ ไม่รอต้มจืด
กินไหม <laughs> จะไม่กินก็ไม่กินนะ
กินกิน
ไม่ต้องเกรงใจวันนี้ข้าวหมดหม้อแน่แม่โทมัสน่ะดูนะทุกคนอ้วนอ้วนอยู่แล้ว
ไม่รอสักหน่อยนะดิ
เอาเหรอข้าวไรเบอรี่
เอาไหม
ก็จะแบบลดหุ่นอ่ะอุ้ย ถ้ารู้อย่างนี้ก็ไม่หุงข้าวหรอก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุกคน แม่โทมัสก็ <laughs> เนี่ยนะ ผัดหมูซัว ปลาทูนี่ปลาทูจริงใช่ไหม เออถ้าเป็นปลาทูจริงอ่ะมันตัวนึงมันจะแพง ตัวเท่าไหร่นะ50หรือ
50
มีช้อนอยู่ ไม่เป็นไรนั่งเลย ไม่ต้องลุกแล้วเหนื่อย ทั้งวันเดินทั้งวัน ให้เจียมหยิบเอา กินเลยเนี่ยอันนี้มันไม่ใช่
น่ะ
เนี่ยแกงส้มเหรอ แกงส้มอะไรปลาช่อน ไปกินของว่าปลานิล <laughs> บอกไปปลาช่อน
ปลานิล ปลานิล
โอ้
กินกับปลาทูไง
แล้วเขาปูไปถึงไหนแล้วก็เบื้อง
ปูได้แถวเดียว
ช้านะตะลุงเนี่ย
เขาเอาในห้องน้ำก่อนนะวะ
แต่ในห้องน้ำเสร็จใช่ไหมเยอะเลย
ยัง ห้องน้ำเหลือชักโครก
อ่า มันติดไม่ได้หรอกเขาต้องรอให้ไอ้นั่นมันไอ้นี่ก่อน เขาคงรู้นะเขาเป็นช่าง พรุ่งนี้คงจะเสร็จ ทาสีอะไร ทาสีบ้านอะไร เอาสีไหมน้าให้สีด้วย ทาสีอะไร เอาสีอะไร คือก็คือ ข้างในข้างนอก สีด้านในด้านนอก แม่ก็เลือกดิ กระป๋องเล็กนะ สีกระป๋องใหญ่เดี๋ยวเหลือ แต่อย่าเพิ่งไปทานะ ให้เขาเสร็จก่อน
ฝนมันตกทาไม่ได้
ก็ไม่รู้จะเสร็จทันไหม
น่าจะทัน
งั้นน้าก็ไม่ต้องเลื่อนตั๋วเครื่องบินนะ คือต้องกลับถ้ายังไงน้าก็จะลงมา หมอเขาไม่ให้เยี่ยม เราต้องพูดว่าขอดูข้างหน้าห้องได้ไหม เหมือนเจียมพาน้าไปอ่ะ
ไม่ใช่นะหนูมาต่างจังหวัดด้วย
ถ้าขอเยี่ยมไม่ได้
เขาสิ
คือขอดูหน้าห้องอย่างเงี้ย เหมือนน้าไปอ่ะเขาที่เจียมพาไปเขารูดม่านให้ดูคือเขาเปิด กระจกเลยนะเขาก็ให้เราดู แต่เราต้องยืนข้างนอก ใช่มันมาตรการใหม่แล้วล่ะเพราะว่า คนเขาก็จะเชื้อกันเยอะนะเขาก็จะไม่ปล่อย ถ้าคุณทำได้คุณมาดูได้คนอื่นก็มาดูได้อย่างเงี้ย
มาตรฐานมันเป็นมาตรฐาน
ใช่เขาถ้าไม่รักษาระบบเขาก็ไม่ได้ กินให้หมดเลย อร่อยนะแจ่มกินให้หมดนะ
ชอบอ่ะชอบ
เขาชอบนะ
อย่างนี้ไม่กิน
ก็เหมือนมานะเขากินอ่ะ
อย่างนี้ไม่ชอบ
ชอบอาหาร
ชอบกินอย่างเงี้ย
หลานแม่โทมัสทั้งสองคน คนหนึ่ง <laughs> เหมือนคู่แฝดนะทุกคนเด็กน่ารักนะทุกคนนะทำงานน่ะ มองหามือถือมือถือกันอยู่นู่น น้าจะบ้า เดี๋ยวอีกหน่อยก็ปิดคลิปแล้วเราจะได้กินขนาด เนาะเดี๋ยวก็ไอ้เนี่ย ทำให้เจมดู ไปเจมดูเหรียญขึ้นนะ ปิดไว้ก่อน